เรื่องเล่าทหารพราน เดินป่าเดินเขา อย่าขวางทางผี การตั้งฐานลาดตระเวน หรือการนอนค้างคืนสำหรับพวกผม มันเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งสำคัญที่จะลืมไม่ได้ และต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด คือการพิจารณาภูมิประเทศทางทหาร เพื่อให้ได้เปรียบกลุ่มผู้ก่อการร้าย ตามแบบโอโคกา คือการตรวจการและพื้นการยิง การกำบังและการซ่อนพราง เครื่องกีดขวาง ภูมิประเทศสำคัญ แนวทางการเคลื่อนที่ และอีกหนึ่งเรื่องที่ผมจะนำมาถ่ายทอดนอกตำรา บอกต่อสำหรับคนที่ชอบเดินป่าค้างคืน ก็คือ อย่าขวางทางผี เมื่อเราเลือกภูมิประเทศตามแบบฉบับของโอโคก้าแล้ว และก็อย่าลืม ภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็น หรือสิ่งลี้ลับ เจ้าที่ของพื้นที่นั้นด้วยสำหรับการนอนค้างคืน เพราะผมมีประสบการณ์มาแล้ว หากคุณไม่ทำตามผม คุณอาจเจอดี เพราะผีหรือเจ้าที่ตรงนั้น มีทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดี เอาเป็นว่ามีทั้งผีที่ชอบเราและไม่ชอบเราก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครไม่อยากเจอดี มาฟังต่อได้เลยครับ ว่ากฎข้อห้ามของผมมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 อย่าผูกเปหรือกางเต็นท์ตรงจุดเขตรอยต่อระหว่างป่า จุดสังเกตง่ายๆก็คือ ต้นไม้ในป่าขึ้นเป็นแถวตอนยาวๆนั่นเอง ข้อที่ 2 อย่าหันปลายเท้าไปที่จอมปลวกที่อยู่ใกล้ๆเรา ให้เราหันหัวไปได้ เพื่อแสดงการเคารพต่อเจ้าที่ ข้อที่ 3 อย่าขวางทางถึงแม้จะเป็นทางเล็กๆ รอยสัตว์ป่าเดินก็ขวางไม่ได้ ถ้าหากจำเป็นจริงๆ ให้หากิ่งไม้มาขวางไว้ แล้วนึกในใจบอกผีว่าให้เลี้ยวไปทางนู้นนะ ข้อที่ 4 ห้ามพูดคำหยาบโดยเด็ดขาด คุณอาจจะปากเบี้ยว หรือกลับมาจากป่าแล้วพูดไม่ได้ ผมขอเตือนไว้ก่อน ข้อสุดท้ายสำคัญที่สุด คือการขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในคืนแรกทุกครั้งก่อนนอน ผมจะบอกตัวอย่างของผมให้ฟัง มาตั้งใจฟังนะครับ กระผมจ่าชาติทหารพรานและเพื่อนๆทหารพรานชุดนี้ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง พักแรมนอนค้างคืนเพื่อปฏิบัติภารกิจ ปกป้องแผ่นดินช่วยเหลือประชาชน ขอให้ท่านอนุญาต และได้โปรดคุ้มครองข้าพเจ้าและเพื่อนๆทหารพราน ให้ปลอดภัยจากศัตรูหมู่มารด้วยเทอญ แล้วพบกันใหม่ วิดีโอหน้า สวัสดีครับ